ต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเริ่มถวายนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราได้รับรู้ซาบซึ้งความรักของพระเจ้า เราก็ถวายเวลาความสามารถต่างๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินนะคะ รายได้ที่เราได้รับเข้ามา เราก็ควรจะให้กับพระเจ้าตั้งแต่เล็กจนถึงมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพัน ถ้าเราซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย พระเจ้าก็จะให้เราได้ครอบครองดูแลสิ่งที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ ฝึกฝนให้กับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ก็อยากจะหนุนใจนะคะว่าพี่บลูเองเนี่ยย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วนะคะ รายได้ไม่แน่นอนไม่มั่นคงเลย แล้วที่บ้านก็ยังมีหนี้สินอยู่ด้วย แต่จำได้เลยค่ะว่าเมื่อซื่อสัตย์ที่ให้กับพระเจ้าอย่างเต็มที่ จากเล็กน้อยให้พระเจ้าเรื่อยๆนะคะ รายได้ก็มากขึ้น เราก็เป็นพรแล้วก็สามารถที่จะถวายให้กับพระเจ้าได้มากขึ้น วันนี้พระเจ้าก็อาจจะกำลังทดสอบหัวใจของเราว่าเนี่ยวันนี้เรามีรายได้เท่านี้เราให้กับพระเจ้าได้มากไหม วันหนึ่งพระเจ้าอวยพรให้เรามีมากขึ้น เราก็จะให้กับพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่ามีรายได้เท่าไหร่ ฝึกฝนด้วยกันค่ะ มอบให้กับพระเจ้าด้วยกันค่ะ